ที่พูดอย่างอื่นมีแต่พวกสมุนลิ้วล้อขี้ข้าของระบอบทักษิณทั้งสิ้น วันนี้แดะแดะเอามาพูดอีกแล้วครับ หน้าไม่อาย มันหน้าไม่อายจริงๆมันออกมาพูดบอกว่า ไปเลือกตั้งก่อน แล้วเลือกตั้งคราวนี้ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งเฉพาะกิจ เลือกตั้งมา เพื่อทำการปฏิรูปประเทศไทย และปฏิรูปประเทศไทยให้เสร็จแล้วค่อยกลับไปเลือกตั้งใหม่อีกหนหนึ่ง มันหน้าด้านจริงๆไอ้พวกนี้มันพูดออกมาได้เนี่ย เลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงิน 3,900 ล้าน ตีว่า 4,000 ล้าน สองครั้งนี่ 8,000 ล้าน เฉพาะกิจพ่อมึงแล้วแพงชิบหายเลย แล้วข้อสำคัญ รู้รู้เห็นเห็นกันอยู่ ถ้าไปเลือกตั้งภายใต้กติกาเดิมกฎหมายเดิมตำรวจเหมือนเดิมฝ่ายปกครองเหมือนเดิมกกต.เหมือนเดิม คนชนะคือคนเดิมพวกเดิมระบอบทักษิณกลับมาใหม่แล้วปฏิรูปประเทศไทยไม่ได้แน่นอน ไม่ว่ามันจะทำสัญญาประชาคม ไม่ว่ามันจะให้สัตยาบัน พี่น้องไม่ต้องเชื่อมันเพราะมันเบี้ยวมาโดยตลอดไม่มีวันเป็นจริง ก็คุณยิ่งลักษณ์นี่แหละ ตอนหาเสียงเลือกตั้งทั่วไป เขาไปถาม บอกว่าถ้าชนะเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาล จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้พี่ชายหรือไม่ บอกว่าไม่หรอกค่ะไม่ทำอย่างนั้นแล้วหมาตัวไหนล่ะที่ทำอยู่ทุกวันนี้ และถ้ามันบอกว่า คราวนี้เลือกตั้งเฉพาะกิจจะมาตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจ จะปฏิรูปประเทศไทยแล้วกลับไปเลือกตั้งจริงกันใหม่ให้ทำใจไว้ว่ามันโกหกเราแน่นอนพี่น้องครับ เพราะว่าถ้ามันเลือกตั้งชนะมาคราวนี้ มันได้เป็นรัฐบาล สิ่งแรกที่มันจะทำ คือยกกฎหมายนิรโทษกรรมที่ค้างสภาไว้ขึ้นมาพิจารณายืนยันทันทีทักษิณกลับบ้านได้ทันทีได้เงินคืนทันที แล้วไม่มีใครสามารถไปเถียงมันได้อีก เพราะมันบอกว่า ประชาชนเขารู้กันมานานแล้ว ว่าถ้ามันกลับมามันจะออกกฎหมายนิรโทษใหม่ แต่ประชาชนลงคะแนนให้มันชนะแสดงว่าประชาชนเห็นดีเห็นงามให้มันทำอย่างนี้นี่พี่น้องคือคำตอบแล้วเราก็หน้าหมาไปสิครับทีนี้ พี่น้องทั้งหลาย ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่ามันต้องทำอย่างนั้นแน่นอน หลอกเรามามากแล้วชีวิตนี้ให้มันหลอกเท่าที่หลอกมาแล้วเถอะครับอย่ายอมให้มันหลอกต่อไปอีกแล้วไม่ยอมอีกแล้วพี่น้องครับไม่ไหวแล้ว ทีนี้ มันเป็นยังไงล่ะครับเราจะทำยังไงกันต่อไป ชัดเจนว่า เราอยากจะปฏิรูปประเทศไทย เราจะแก้ปัญหาประเทศไทยให้มันดีขึ้น แต่ว่า ยังปฏิรูปไม่ได้ เพราะว่า ระบอบทักษิณยังอยู่ เพราะว่ายิ่งลักษณ์ มันนอนขวางโคลงอยู่ มันไม่ยอมออก ให้โอกาสดีๆแล้ว บอกแล้วว่าทางเลือกประเทศไทย วันนี้มีสองอย่างเท่านั้นมีสองทางเท่านั้นหนึ่ง ยิ่งลักษณ์ลาออกไปดีๆไม่รักษาการนายกแล้วครม.ทั้งหลายไม่รักษาการแล้ว ออกไป อย่างนี้ราบรื่น ก็ตั้งคนดีๆสักคนหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตั้งคณะรัฐบาลตั้งสภาประชาชนทำการปฏิรูปประเทศพวกเราทั้งหลายก็กลับไปฉลองปีใหม่กันที่บ้าน ทางที่สอง ยิ่งลักษณ์ไม่ลาออกหน้าด้านจะอยู่ต่อไป เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบังคับใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนจัดการกับประเทศนี้ พี่น้องทั้งหลาย หนทางแรกถ้าจะยากเสียแล้ว เพราะวันนี้ ยิ่งลักษณ์ออกมาแดะแดะบอกว่าดิฉันไม่ลาออกเด็ดขาดค่ะ แถลงแล้ว วันนี้แถลงแล้วว่าไม่ลาออกเด็ดขาด การแถลงของยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้ เป็นการท้าทายต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอย่างจงใจที่สุด เราชุมนุมกันมา 40-50 วัน จากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านจากล้านเป็นหลายล้าน แสดงให้เขาเห็นชัดเจนแล้ว เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่แคร์เขาไม่กลัววันนี้เขาประกาศเลยว่าหัวเด็ดตีนขาดไม่ลาออกนี่แสดงว่าเขาท้าทายเราเต็มที่แล้วพี่น้องครับ เมื่อเขาท้า พวกกำนันอย่างเราก็ต้องรับคำท้า วันนี้ คณะกรรมการกปปส.ชุดใหญ่ ประชุมกันเสร็จเมื่อไม่กี่นาทีมานี้และมอบหมายให้ผมมาเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า เราต้องลุกขึ้นไล่ยิ่งลักษณ์ทั้งประเทศไทย พี่น้องทั้งหลาย เรามาตกลงกันใหม่ การต่อสู้ต่อไปนี้ ตรงไปตรงมา ชัดเจน ไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งออกไปออกไปออกไป และเราจะไล่ทุกวัน ไล่ไม่เลิก ไล่จนกว่ามึงจะไป ไม่ต้องมีกำหนด ไล่ไม่หยุดไล่ทุกวัน พี่น้องทั้งหลาย ไล่เป็นละลอกละลอกละลอก ให้มันขาดใจตายถ้ามันไม่ออกให้มันเป็นลมไปเลยเอา กดดันเข้าไป คณะกรรมการกปปส.ให้กับผม ขึ้นมาเป็นตัวแทน กราบเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า กำหนดนัดหมาย ไล่ยิ่งลักษณ์ครั้งต่อไปคือวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนี้ ต้องประกาศล่วงหน้า เพื่อให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดได้มีเวลาเตรียมตัว ได้ยินเสียงประกาศแล้ว จัดกระเป๋าได้ เตรียมตัวเดินทางได้ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ สองครั้งที่แล้ว วันที่ 24 พฤศจิกายน วันที่ 9 ธันวาคม เดินทางด้วยความทุกข์ยากลำบาก เพราะไอ้ตำรวจชั้นเลว มันวางเรือใบตลอดทาง อดข้าวอดน้ำเดือดร้อนมาก คราวนี้ ผมขอถือโอกาสนี้กราบเรียนไปถึงพี่น้องประชาชน ที่อยู่ตลอดเส้นทาง จากภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพ <coughs> ขอให้ อบจ.ทุกจังหวัดองค์การบริหารจังหวัดทุกจังหวัด ช่วยเป็นเจ้าภาพ ดูแลอำนวยความสะดวกในการดำเนินในการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่ผ่านจังหวัดของท่านด้วย ให้อบจ.แต่ละจังหวัด มาตั้งเต็นท์บนถนน ตั้งจุดบริการประชาชน หาข้าวหาน้ำให้กินในกรณีที่รถของประชาชนถูกตำรวจชั้นเลวยับยั้งเอาไว้ ขอให้อบต.ทั้งหลายเทศบาลทั้งหลาย ได้ออกมาตั้งเต็นท์เล็กเต็นท์น้อย ตลอดเส้นทาง แล้วหาวิดีโอไว้ถ่ายพฤติกรรมของตำรวจ พวกไหนคนไหนทีมไหนที่มันมาวางเรือใบประชาชนเที่ยวนี้เราจะได้ดำเนินคดีกับมันสักที แล้วก็ขอความร่วมมือ จากอบต.ด้วย ช่วยมาตั้งจุดบริการประชาชน ถ้าสามารถ ประสานงานกับนักศึกษานักเรียนอาชีวะนักเรียนเทคนิค เอาชุดปะยางมาเตรียมไว้ตลอดทางเรือใบเจอตรงไหนปะยางรถให้ประชาชนด้วย